ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมพี่ก้ารถไถซิ่งนะ นี้พามาดูฟอร์ด 6610 นะครับ มาวันนี้ มาดูรถเขาไถไร่นะ เป็นฟอร์ดเพลาเดียว เทอร์โบนะฮะ เทอร์โบนี่ใส่เองนะครับไม่ได้มากับรถนะ เทอร์โบใส่เองนะ ก็อาจจะหอนนิดๆนะฮะไม่ถือว่าดังแรงมากนะ เสียงนุ่มๆนะฮะ ไม่เน้นแสบนะครับเน้นใช้งาน แล้วก็สภาพดีนะฮะ ไม่เน้นสวยครับเน้นใช้งานนะฮะ เน้นแรงครับเน้นแรง ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ อาจจะหนืดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นดินทรายนะ ทรายมันอาจจะหนืดลดหน่อยนะ ถ้า กล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับก็ มือใหม่นะครับมือใหม่ กล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็มายืนถ่ายที่ร่มนะ ก็เป็น กลางแปลงเลยนะ ที่กึ่งกลางนะอยู่ร่มต้นไม้นะโอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลย นี่นะครับ ไถไร่ก็ประมาณ4 ไร่นะ เขาบอกว่าจะปลูกมันสำปะหลังนะ ก็นี่แหละฮะก็ให้ดูคร่าวๆนะครับผมก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับรถมากเท่าไหร่นะครับ ผมก็ ไม่ค่อย รู้มากนะ ก็ พอรู้แหละแต่ไม่มากนะครับทุกคน นี่ก็เป็นรถของน้านะ น้าแปลงติดกันนะฮะนั่นแปลงของผมนะอยู่ตรงต้นนั้นนะนั่นน่ะ ต้นใหญ่ๆต้นนั้นนะ เป็นแปลงของผมนะอันนี้ก็เป็นแปลงของน้านะ แกก็มาเตรียมที่จะปลูกมันนะ ดูเรื่อยๆไปนะ ตอนแรกเขาใส่ท่อมันเป็นสแตนเลสนะทีนี้เขาบอกว่ามันดังแรงไปนะ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นท่อเดิมมันนะ เอาถือว่านิ่มเลยแหละเสียงก็ถือว่าใช้ได้ นะฮะ ก็แรงนะ ก็เสียงมันก็ไม่แสบเหมือนเดิมนะ แต่คันนี้หอนดีมากนะครับ เนี่ยเห็นไหม เบาๆก็ได้ยินนะครับ อันนี้จะหอนดีมากเลยนะ หอนฟู่ฟู่มาดิ ไงนะครับ เบาๆยังได้ยินเลยนะ แต่ว่าเขา ตอนแรกเขาใส่ท่อนั้นแล้วมันดังแรงเกินนะฮะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นท่อเดิมของมันนะก็ ดังนิ่มนะครับทุกคนเสียงนิ่มมากเลย เดี๋ยวก็ ผมก็จะไปถอนมันแล้วนะไป กู้มันของผมแล้วนะก็จะให้ดูแค่นี้นะครับ ก็ รอชมคลิปหน้านะฮะ ว่ารอชมคลิปหน้าว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันครับไปแล้วครับสวัสดีครับ